สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงสุดสัปดาห์กับ VOA ซึ่งออกอากาศทั้งทางวิทยุและทาง Facebook Live ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 ตามเวลาในประเทศไทยครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ผมรัตพลอ่อนสนิท
ดิฉันวรางคณาชมชื่น
และดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณค่ะ
ครับในวันหยุดสุดสัปดาห์เช่นนี้เราก็ยังคงมีข่าวสารสาระน่าสนใจมานำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ล่าสุดในเมียนมารวมทั้งปฏิกิริยาจากประชาคมโลกและประเด็นหลากหลายเกี่ยวกับโควิด -19 ทั้งเรื่องของวัคซีนและแผนช่วยเหลือล่าสุดของรัฐบาลสหรัฐเรื่องของธุรกิจโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่จากจีนอย่างเช่นหัวเว่ยและมาตรการล่าสุดของลาวเกี่ยวกับการจัดการเขื่อนริมโขงและปิดท้ายวันนี้จะเป็นเรื่องน่ารักน่าสุขใจสำหรับบรรดาผู้รักแมวมีอะไรเดี๋ยวจะมานำเสนอนะครับแต่ตอนนี้เราไปเริ่มกันที่เรื่องของเมียนมาก่อนนะครับในวันศุกร์ตามเวลาในสหรัฐนะครับจอโมตุนทูตเมียนมาประจำองค์การสหประชาชาติหรือ UN นะครับได้เรียกร้องให้นานาชาติไม่ยอมรับการก่อรัฐประหารในเมียนมาและขอให้ใช้วิธีใดก็ตามที่ใช้ได้เพื่อต่อต้านกองทัพเมียนมาและคุ้มครองให้ความปลอดภัยและความมั่นคงต่อชาวเมียนมาโดยจอโมตุนนะครับกล่าวในฐานะของคณะกรรมการตัวแทนสมัชชาแห่งสหภาพซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาที่ได้รับการเลือกตั้งจากพรรค NLD ของนางองซานซูจีผู้นำเมียนมาโดยพฤตินัยที่ถูกกองทัพโค่นอำนาจไปเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์โดยทูตเมียนมาบอกว่าเขาเป็นตัวแทนของพรรค NLD ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ารัฐบาลจากการเลือกตั้งอย่างชอบธรรมและเหมาะสมและไม่ได้เป็นตัวแทนของกองทัพที่ยึดอำนาจไปโดยเขากล่าวหาว่ากองทัพเมียนมากดขี่ประชาชนเป็นเวลาหลายสิบปีโดยใช้สิ่งที่เรียกว่าวิธีการรุนแรงที่ไม่สามารถกล่าวถึงได้โจมตีกลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยและบอกว่าการกระทำเหล่านี้เป็นอาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับขณะเดียวกันในวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นของที่เมียนมาการ ประชุม ชุมนุมประท้วงก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับโดยตำรวจและกองกำลังความมั่นคงในนครย่างกุ้งก็มีการยิงปืนขู่สลายการชุมนุมของผู้ประท้วงราว 1,000 คนที่รวมตัวกันที่ห้างสรรพสินค้าในคืนก่อนหน้าเพื่อประท้วงต่อต้านเจ้าหน้าที่รัฐบาลที่รัฐบาลทหารพม่าแต่งตั้งขึ้นมานะครับโดยผู้ประท้วงมีการถือป้ายและตะโกนคำขวัญต่อต้านรัฐประหารในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแม้ว่ากองกำลังความมั่นคงจะนำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาเตรียมไว้ในบริเวณต่างๆก็ตามทางสื่อทางการเมียนมาระบุว่ามีการตำรวจปราบจลาจลมีการจับกุม ผู้ประท้วงไปบางส่วนด้วยมีหนึ่งในนั้นเป็นผู้สื่อข่าวอิสระชาวญี่ปุ่นนะครับถูกจับกุมและคุมขังเป็นการชั่วคราวก่อนที่จะมีการปล่อยตัวมาซึ่งทำให้เขาเป็นผู้สื่อข่าวต่างชาติคนแรกที่ถูกควบคุมตัวหลังจากเกิดรัฐประหารใน เมียนมามานะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดจากเมียนมานี้จากเมียนมาอีกข่าวนึงที่เป็นข่าวใหญ่จากสหรัฐก็เรื่องของรายงานหน่วยข่าวกรองเกี่ยวกับการสังหาร ผู้สื่อข่าวคาชอกกี้ซึ่งคุณรัฐพลมีอัปเดตมานำเสนอนะครับ
ครับเป็นเรื่องของรายงานฉบับที่หน่วยงานของ ส่วนข่าวกรองสหรัฐนั้นเปิดเผยออกมานะครับย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อปี 2018 หรือว่า 3 ปีก่อนนะตกเป็นข่าวใหญ่ที่คอลัมนิสต์ของ Washington Post นะฮะจามาล คาชอกกี้ถูกสังหารที่สถานกงสุลอิสตันบูลนะครับที่ตุรกีแล้วก็การสืบสวนดูภาพวงจรปิดตอนนั้นนะพบว่ามีกลุ่มบุคคลที่ท้ายสุดแล้วเชื่อมโยงกับซาอุดิอาระเบียนะ เป็นผู้กระทำโดยเหตุการณ์นี้ค่อนข้างจะโหดเหี้ยมมากนะ เหยื่อ นายคาชอกกี้เนี่ยถูกสังหารแบบฆ่าหันศพนะแล้วก็นำตัวออกจากสถานกงสุลอิสตันบูลอย่างลับๆนะฮะ ปรากฏว่ารายงานที่เปิดเผยแล้วก็เป็นข่าวใหญ่วันนี้นั้นพูดถึงนะมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียนะชื่อที่เรียกกันอย่างเป็นทางการก็คือมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานแต่ว่าชื่อย่อคือ MBS นะที่รู้จักกันในวงกว้างเขาบอกว่าผู้ที่เคาะหรือว่าเปิดไฟเขียวให้เกิดการสังหารนายคาชอกกี้นั้นก็คือมกุฎราชกุมาร MBS นั่นเองนะในรายงานฉบับนี้กล่าว
อืม
ที่ผ่านมาตลอด 3 ปีนะที่มีการสืบสวนแล้วก็มีข้อกังขาว่า MBS นั้นอยู่เบื้องหลังฝ่ายของรัฐบาลกรุงริยาดของซาอุดิอาระเบียนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวเสมอมานะครับแต่ว่าการเปิดเผยของรายงานฉบับนี้ของหน่วยข่าวกรองสหรัฐนั้นระบุนะครับบอกว่า หลังจากที่ได้ประเมินนะว่ามกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน อนุมัตินะฮะการปฏิบัติการในนครอิสตันบูลของตุรกีเพื่อจับกุมหรือว่าสังหารนาย คาชอกกี้ผู้สื่อข่าวซาอุดิอาระเบียผู้นี้นะครับโดยที่ผ่านมานั้นนักข่าวคาชอกกี้นั้นเป็นผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์นะราชวงศ์ซาอุก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตและถูกปลิดชีพในครั้งนี้นะครับ
อืม
ทั้งนี้การที่รัฐบาลของโจไบเดนนะอนุมัติให้มีการเปิดเผยรายงานฉบับนี้ต่อสาธารณะนั้นถือว่าเป็นการแสดงจุดยืนฝ่ายตรงข้ามกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะที่ปฏิเสธที่จะเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ทั้งยังเป็นกระแสสะท้อนนะความเต็มใจของสหรัฐที่จะท้าทายซาอุดิอาระเบียในเรื่องราวต่างๆตั้งแต่ประเด็นสิทธิมนุษยชนไปจนถึงเรื่องสงครามในเยเมนนะครับ
อืม ครับ
นั่นก็เป็นข่าวใหญ่นะฮะวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
ย้อนไป3ปีที่แล้วคดีสะเทือนขวัญนะครับคุณนพรัตน์
อืม ครับ ครับขอบคุณมากครับจากประเด็นข่าวใหญ่ก็มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นความใหญ่ของสหรัฐเรื่องของโควิด -19 มีการฉลองแจกวัคซีนถึงจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับคุณนิติการ
ค่ะคุณนพรัตน์ก็ถือว่าเป็น milestone เป็นหลักชัยล่าสุดนะคะของอเมริกาในการแจกจ่ายวัคซีนไปสู่แขนของชาวอเมริกันนะคะเป็นเข็มที่
อืม อืม
50 ล้านโดสแรกนะคะซึ่งทางประธานาธิบดีโจไบเดนก็ให้คำมั่นนะคะว่าเป้าหมาย
อืม
100 วัน 100 ล้านโดสนั้นอาจจะไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะผู้นำสหรัฐได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวค่ะว่านี่คือหลักชัย 50 ล้านโดสแรกในระยะ 37 วันที่ตนได้เป็นประธานาธิบดีนะคะแม้ว่าจะเจออุปสรรคมากมายจากสภาพอากาศเลวร้ายในช่วงที่ผ่านมาก็ตามและยังเชื่อมั่นว่าเป้าหมาย 100 ล้านโดสใน 100 วันเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ตามแผนนะคะทีนี้ข้อมูลจากฝั่งทำเนียบขาวเองนะคะก็ระบุว่าชาวอเมริกันเกือบ
อืม
50% ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปนั้นได้รับวัคซีนโควิดแล้วนะคะอย่างน้อยก็
อืม
1 โดสเป็นอย่างต่ำแต่ทางการสหรัฐก็ออกโรงเตือนค่ะว่าหนทางในการรับมือกับโควิดยังอีกยาวไกลและประธานาธิบดีไบเดนก็ย้ำนะคะให้ชาวอเมริกันสวมหน้ากากและรักษาระยะห่างทางสังคมกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะคะว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เมื่อไหร่ค่ะ
อืมครับสถานการณ์จะกลับสู่สภาวะปกติเมื่อไหร่ไม่ทราบแต่สิ่งหนึ่งที่คนเขารออยู่คือเรื่องของวัคซีนและมีคำถามว่าวัคซีนเข็มแรกเนี่ยคืออะไรคือวัคซีนไหนเหรอที่มันดีที่สุดยังไงครับคุณณัฐพล
ครับจริงๆคำว่าการตั้งตารอนั้นก็เหมือนเป็นคำตอบอยู่ว่าวัคซีนไหนคือวัคซีนที่ดีที่สุด
อืม
ก็คือวัคซีนที่ทำให้คุณหยุดรอได้นะฮะก็คือเข็มที่ดีที่สุดคือหมายความว่าผู้เชี่ยวชาญบอกนะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณมีโอกาสที่จะฉีดวัคซีนเข็มแรกก็ให้ฉวยโอกาสนั้นนะครับเพราะว่าช่วยป้องกันนอกจากตัวเราเองแล้วก็ยังเป็นคนอื่นด้วยที่จะได้รับการคุ้มครองจากการเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะเสียชีวิตจากโคโรนาไวรัสนะครับเท้าความนะตอนนี้คนอเมริกันนั้นมีทางเลือกเรื่องวัคซีนนะครับพูดถึงว่าถ้าสามารถเข้าหาหลายสูตรได้พร้อมๆกันก็คือว่า
อืม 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 อืม
1มีวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์นะ
อืม
ที่ ร่วมกันพัฒนากับ BioNTech แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Moderna
อืม
ส่วนวัคซีนสูตรที่3ที่ตอนนี้กำลังรอการอนุมัติอยู่จากหน่วยงานอย.สหรัฐก็เป็นของ Johnson Johnson นะนั่นเฉพาะในอเมริกานะครับแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
ทั่วโลกนั้นก็ยังมีวัคซีนที่ได้รับการพัฒนาโดยฝั่งอังกฤษด้วยนะก็คือ
อืม
AstraZeneca ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะดังนั้นตัวเลือกเหล่านี้เนี่ยทำให้คนเกิดตั้งคำถามอาจจะเป็นคำถามเชิงสมมติฐานว่าถ้าเกิดสามารถเข้าถึงควรจะเลือกสูตรไหนดีแต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าให้ถอยกลับมาก้าวหนึ่งนะครับอย่างผู้เชี่ยวชาญที่ชื่อแคทลีนนูโซนะฮะผู้อำนวยการของศูนย์
ครับ อืม อืม
Center for Vaccine Development and Global Health นะครับที่มหาวิทยาลัยแมริแลนด์บอกนะครับว่า ประชาชนทั่วไปนั้นควรจะฉีดวัคซีนเข็มแรกทันทีที่สามารถที่จะฉีดได้นะครับ
อืมครับ
เธอและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นนะบอกว่า ความสำคัญอันดับแรกของวัคซีนก็คือว่าช่วยให้คุณเนี่ยไม่เจ็บป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเสียชีวิตจากโคโรนาไวรัสนะครับตอนนี้เนี่ย
อืม
ผู้คนใน4รัฐของอเมริกาคือทั่วอเมริกาเนี่ยมีการฉีดวัคซีนแต่ว่ามี4รัฐที่มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับปรากฏว่า4รัฐนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยมีการฉีด1เข็มแล้วเนี่ยประชาชนใน รัฐต่างๆรัฐเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลได้ถึงครึ่งหนึ่งนะซึ่ง
อืม
เชี่ยวชาญด้านสถิตินะฮะอย่างเวนกี้ชอนดราจันจากหน่วยงานที่ชื่อว่า Inference นั้นบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องประหลาดใจในทางที่ดีหรือว่า pleasantly surprised นะครับว่าวัคซีนเหล่านี้เนี่ยสามารถทำงานได้ดีในการป้องกันโควิดนะ คำถามที่หลายคนอาจจะมีอยู่ในใจนะว่าวัคซีนเหล่านี้เนี่ยทำงาน เรียกว่าทันการกลายพันธุ์ของไวรัสโคโรนาไวรัสได้มากน้อยเพียงใดเพราะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยมีวัคซีนที่ถูกตั้งคำถามนะเพราะว่าสายพันธุ์จากแอฟริกาใต้นั้นน่ะบอกว่าปราบยากนะ
อืม อืม
ก็ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยการทดลองดังกล่าวนะที่ มุ่งไปที่วัคซีนที่บอกว่า ยังไม่ค่อยได้ผลในการป้องกันสายพันธุ์แอฟริกาใต้นั้นยังเป็นการทดลองแบบเล็กๆนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้เจาะไปที่ผู้ป่วยที่มีอาการป่วยหนักนะดังนั้น
อืม
นักวิจัยก็เลยจะขยายผลการวิจัยนั้นนะแต่ว่าภาพรวมยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับบอกว่าเมื่อมีโอกาสแรกมาถึงในการฉีดวัคซีนนั้นให้คว้าโอกาสนั้นโดยทันทีครับคุณอภรัตน์
ครับโอกาสที่ว่านั้นจะนำไปสู่สิ่งที่หลายคนรู้จักคำว่าภูมิคุ้มกันหมู่แต่บางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าแล้วตรงไหนเรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่คุณนิติการคำอธิบายใช่ไหมครับ
ค่ะเราก็คุยกันมาเยอะนะคะเรื่องของภูมิคุ้มกันหมู่ concept คืออะไรเข้าใจกันง่ายๆก็คือกลุ่มประชากรในสังคมจำนวนมากพอที่มีระดับภูมิคุ้มกันต่อโคโรนาไวรัสไม่ว่าจะมาจากการหายจากการติดเชื้อด้วยตัวเองหรือจากการเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ก็ตามนะคะทีนี้ภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความหมายว่าทุกคนจะต้องได้รับการคุ้มครองป้องกันจากการติดไวรัสโดยทั้งหมดแต่ภูมิคุ้มกันหมู่นั้นหมายถึงระดับภูมิคุ้มกันในกลุ่มประชากรที่มากพอที่จะทำให้เจ้าไวรัสเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะกระโดดไปแพร่ระบาดสู่คนอื่นได้ง่ายอย่างที่เคยเป็นอยู่และช่วยปกป้องกลุ่มเสี่ยงนะคะที่จะติดเชื้อโควิดได้ในอนาคตนั่นเองนี่เป็นคอนเซปต์ง่ายๆให้เราเข้าใจว่าเอ๊ะภูมิคุ้มกันหมู่คืออะไรกันแน่นะคะทีนี้มาพูดถึงว่าแล้วสัดส่วนเท่าไหร่ที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้ต้องทำยังไง
อืม อืม
ในเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อวอลเตอร์โอเรนสไตน์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีตัวเลขที่ตายตัวสำหรับสัดส่วนประชากรที่ต้องมีระดับภูมิคุ้มกันนะคะไม่มีคำว่า
อืม
64.9 นั้นไม่ดีพอหรือว่า 70.1 คือแบบดียอดเยี่ยมมากเลยนะคะเพราะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละพื้นที่
อืม ครับ
และทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าระดับภูมิคุ้มกันที่มีอยู่เนี่ยเราไปถึงจุดนั้นแล้วเหมาะสมแล้วผู้เชี่ยวชาญยืนยันนะคะว่าเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยคงไม่มีใครออกมาเซเลบเรตตีฆ้องร้องป่าวกันอย่างแน่นอนว่าอ๋อเราถึงจุดนี้แล้วนะแต่ว่าหลักฐานที่จะบ่งชี้ได้เลยว่าเราไปถึงจุดที่มีระดับภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็คือ
อืม
1 เมื่อระดับการติดเชื้อโควิดรายใหม่เนี่ยลดฮวบลงไปอย่างมากนะคะและอย่างที่2คือผู้ที่รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลจากโควิดเนี่ยลดลงไปอย่างมากและตัวเลขนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันในแต่ละพื้นที่ของประเทศทีนี้เหมือนจะเป็นเรื่องที่ทับกันคำถามคือไวรัสกลายพันธุ์มีผลต่อการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ไหมประเด็นแรกถ้าวัคซีนหรือระดับภูมิต้านทานของคนที่เคยติดเชื้อมาก่อนเนี่ยป้องกันการติดเชื้อซ้ำได้เรื่องไวรัสกลายพันธุ์ก็ไม่ใช่ประเด็นที่น่ากังวลนะคะแต่ถ้าในทางกลับกันวัคซีนมีประสิทธิผลในการรับมือกับไวรัสกลายพันธุ์ที่น้อยหรือว่าคนมีโอกาสติดเชื้อซ้ำสองขึ้นมาแต่อาจจะเป็นไวรัสที่กลายพันธุ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโจทย์สำคัญก็คือผู้ผลิตวัคซีนต้องกลับไปคิดกันใหม่ว่าจะพัฒนาตัวยาให้สามารถรับมือกับไวรัสกลายพันธุ์ได้หรือไม่และอย่างที่สองคือถ้าคิดไม่ทันตรงนั้นการแจกจ่ายวัคซีนให้กับประชาชนได้รวดเร็วที่สุดก่อนที่ไวรัสเนี่ยจะกลายพันธุ์ไปอีกรอบนึงก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกของเจ้าที่สาธารณสุขในแต่ละประเทศที่เขาต้องคำนึงถึงนะคะ
อืม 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 ครับ
ส่วนคำถามสุดท้ายว่าจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องมีภูมิคุ้มกันไปทั่วทุกมุมโลกเพราะว่าองค์การอนามัยโลกก็ออกมาฟันธงเมื่อต้นปีว่าการจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ครอบคลุมไปทั่วโลกเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นภายในปี 2021 นี้เพราะว่าเขาก็พุ่งเป้ามาเลยว่าประเทศร่ำรวยเนี่ยกักตุนวัคซีนที่จะผลิตได้ตลอดทั้งปีนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นประเทศที่ยากจนก็ลำบากหน่อยนะคะอาจจะต้องรอแล้วก็ล่าช้าไปกว่านั้นสิ่งที่สำคัญในมุมของผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าการระบาดของโคโรนาไวรัสนั้นจะไม่สิ้นสุดลงไปในเวลาเดียวกันจะต้องมีบางประเทศที่ต้องรับมือนานกว่าประเทศอื่นๆเพราะว่าระดับการเข้าถึงวัคซีนที่แตกต่างของทั่วโลกนั่นเองค่ะ
อืม ครับ ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทั่วโลกก็จับตาดูนะครับแต่ว่าเรากลับมาที่สหรัฐกันแป๊บหนึ่งคือมีเรื่องของแผนการช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 วันนี้มีความคืบหน้านะครับว่าสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐน่าจะมีการลงมติให้เสียงสนับสนุนแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจมูลค่า 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ของประธานาธิบดีโจไบเดนก็คาดกันว่าสสของพรรคเดโมแครตซึ่งคุมเสียงข้างมากในสภาล่างก็น่าจะลงมติไปตามแนวทางของพรรคแม้ว่าน่าจะมีการอภิปรายกันอย่างเข้มข้นจากฝั่งริพับลิกันซึ่งไม่เห็นด้วยจากบางประเด็นของแผนนี้นะครับอย่างเช่นเรื่องของค่าวัคซีนค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งปัจจุบันทางสหรัฐเองมีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ไปแล้วมากกว่า 509,000 คนนะฮะ ไฮไลท์หนึ่งของแผนช่วยเหลือนี้ก็คือเช็คช่วยเหลือโดยตรงจากผู้มีสิทธิ์หัวละ 1,400 ดอลลาร์แล้วก็จะบอกมีการให้ความช่วยเหลือทางการเงินฉุกเฉินแก่ครอบครัวธุรกิจขนาดเล็กและรัฐบาลท้องถิ่นรวมทั้งรัฐบาลระดับรัฐด้วย อย่างที่บอกนะครับตอนนี้พรรคเดโมแครตคุมเสียงข้างมากในสภาล่างอยู่ที่ 221 ต่อ 211 เสียง อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาการลงคะแนนคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในคืนวันศุกร์ตามเวลาในสหรัฐนะครับ ก็ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกำลังติดตามรายงานของเรานะครับจาก วอชิงตันในรายการคุยข่าวสุดสัปดาห์กับ VOA เราจะเริ่มค่อนข้างเปลี่ยนประเด็นไปทางเศรษฐกิจเล็กน้อยนะฮะแต่เป็นเรื่องของผลกระทบจากนโยบายสหรัฐเองเป็นเรื่องของบริษัทเทคโนโลยีโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่หัวเว่ยมีข่าวว่ากำลังจะเบี่ยงเบนขยายไปทำธุรกิจอื่นหรือเปล่าครับคุณวรางคณา
ค่ะหัวเว่ยซึ่งก็เป็นบริษัทอุปกรณ์ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมสัญชาติจีนรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะวางแผนจะขยายฐานสินค้าด้วยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าภายในปีนี้นะคะ
อืม อืม
ซึ่งนี่เป็นรายงานของรอยเตอร์นะคะซึ่งรอยเตอร์เนี่ยระบุอ้างแหล่งข่าวนะคะว่าหัวเว่ยกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหลายบริษัทนะคะของจีนซึ่งบ้างก็ได้รับการสนับสนุนจากทางการจีนนะคะเพื่อที่จะใช้
อืม
พื้นที่หรือโรงงานของบริษัทเหล่านี้นะคะในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันนี้ต้องเข้าใจกันนะคะว่าทางหัวเว่ยเองเนี่ยเป็นบริษัทที่ถูกขึ้นบัญชีดำทางการค้าโดยรัฐบาลสหรัฐในยุคของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
อืม ครับ
โดยที่รัฐบาลชุดก่อนเนี่ยก็ให้เหตุผลด้านความมั่นคงของชาตินะคะแล้วก็หลายคนผู้บริหารหลายคนของหัวเว่ยเนี่ยก็คาดว่ารัฐบาลของโจไบเดนก็น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจดังกล่าวซึ่งก็คือการห้ามไม่ให้บริษัทอเมริกันนะคะขายเทคโนโลยีแล้วก็แผ่นไมโครชิปเนี่ยนะคะมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เนี่ยให้กับหัวเว่ย
อืม
ซึ่งแหล่งข่าว3รายที่รอยเตอร์ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าหัวเว่ยเนี่ยได้เริ่มออกแบบรถยนต์ไฟฟ้าเป็นการภายในแล้วนะคะแล้วก็ได้เริ่มติดต่อเข้าหากับผู้จัดจำหน่ายในจีนแล้วและคาดว่าน่าจะเป็นโครงการที่เขาต้องการจะเจาะไปที่
อืม
ตลาดใหญ่ของรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่พอสมควรในจีนนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทางโฆษกของหัวเว่ยก็ปฏิเสธนะคะว่าบริษัทไม่มีแผนออกแบบหรือผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและก็ยังยืนยันว่ายังเป็นบริษัทโทรคมนาคมอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อืม มีอีกประเด็นหนึ่งจากจีนที่น่าสนใจเราเคยเล่าไปแล้วว่าในช่วงเกิดโควิดเนี่ยธุรกิจหลายอย่างค่อนข้างซบเซาแต่ว่าจีนเป็นประเทศแรกที่รายงานการระบาดใหญ่แล้วก็ประกาศควบคุมการระบาดได้สำเร็จตอนนี้มีข่าวล่าสุดเกี่ยวกับวงการธุรกิจภาพยนตร์ในจีนเขาบอกว่าคึกคักมากทำลายสถิติรายได้การฉายภาพยนตร์อีกแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งยังไม่สิ้นเดือนนะเขาบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนชาวจีนไม่ได้เดินทางอย่างที่เคยเล่าให้ฟังก็ รัฐบาลบอกขอให้อยู่ที่ตัวเองอยู่ไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาตอนนี้ ราคาตั๋วรายได้จากการขายตั๋วตอนนี้พุ่งไปที่ 11,200 ล้านหยวนหรือประมาณ 1,700 ล้านดอลลาร์แค่เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งยังไม่สิ้นเดือนนี้นะครับคือเขาบอกว่าแล้วการที่ฉายหนังได้เยอะขนาดนี้ไม่ได้เป็นหนังฮอลลีวูดหรืออะไรนะครับเพราะว่ามีนโยบาย black out แบบฉายเฉพาะหนังจีนเท่านั้นก็เลยทำงานก็ ภาพยนตร์จีนเองก็เลยทำเงินได้เยอะขึ้นคนขายตั๋วก็ทำธุรกิจได้ดีขึ้นแม้ว่าการควบคุมโควิดจะทำให้การขายตั๋วเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเพราะว่าเขาบังคับว่าต้องมีการนั่งเว้นที่นั่งผู้ชมต้องมีการสวมหน้ากากต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปเพื่อให้ติดตามตัวได้กรณีเกิดพบว่ามีการระบาดภายหลังนะฮะจีนเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยจีนเนี่ยมีรายได้รวมจากการ ขายตั๋วภาพยนตร์เนี่ยอยู่ที่ 2,700 ล้านดอลลาร์ซึ่งสูงกว่าของอเมริกาที่ 2,300 ล้านดอลลาร์เพราะอเมริกามีปัญหา ปิดโรงหนังชั่วคราวทำให้รายได้หายไป 80% ตอนนี้จีนก็เลยยังเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของตลาดภาพยนตร์อยู่ก็เป็นข่าวดีของคน จีนนะครับที่ได้ชมภาพยนตร์ตามปกติเรายังชมกันไม่ได้ จากเรื่องของจีนเราก็กลับไปดูเรื่องของเทคโนโลยีบางอย่างซึ่งเราเคยพูดเหมือนกันว่า มีการใช้อำนาจของผู้มีอำนาจในการควบคุมการสื่อสารของประชาชนอันนี้ก็เป็นเรื่องของเมียนมาทำไมเพจกองทัพเมียนมาจะถูกแบนจาก Facebook อะครับคุณรังคณา
ค่ะการแบนดังกล่าวนี้ก็เพิ่งมีการประกาศไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เองนะคะที่
อืม
Facebook บอกว่าได้นำเอาเพจที่เกี่ยวกับกองทัพของเมียนมาแล้วก็เพจทหารเมียนมาที่ทหารเมียนมาเป็นคนควบคุมดูแลเนื้อหานะคะออกจาก
อืม
Facebook แล้วก็ Instagram ซึ่ง Facebook ก็เป็นเจ้าของนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการห้ามไม่ให้มีการลงโฆษณานะคะจากบริษัทหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกองทัพของเมียนมาอีกด้วยนะคะซึ่งเป็นรายงานจาก
อืม
The Associated Press ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้นะคะก็เป็นผลมาจากการก่อรัฐประหารของกองทัพเมียนมาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะซึ่งตอนนั้นเองกองทัพเนี่ยก็ได้บล็อกนะคะไม่ให้ประชาชนเข้า
อืม
Facebook เพราะว่าประชาชนก็คือใช้ Facebook ในการแชร์เนื้อหาต่อต้านรัฐประหารกันเยอะแล้วก็ยังใช้ในการนัดแนะการชุมนุมประท้วงอีกด้วยนะคะซึ่งก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจบทบาทของ
อืม
Facebook ในเมียนมาก่อนนะคะว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนนะคะเพราะว่าเมียนมาเนี่ยเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนนะคะเมียนมาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการเชื่อมต่อภายในประเทศนะคะน้อยที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยนะคะคือตอนนั้นเนี่ยมีประชากรเพียงแค่
อืม ครับ
5% เท่านั้นที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะแต่ต่อมาเนี่ยค่ะพอมีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์นะคะโทรคมนาคมราคาซิมการ์ดนะคะของมือถือเนี่ยก็ลดลงอย่างฮวบฮาบเลยนะคะซึ่งนั่นก็เป็นโอกาสที่
อืม
Facebook ได้เข้ามาทำการตลาดในประเทศแล้วก็จนทำให้มีการใช้ Facebook กันอย่างแพร่หลายนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับตั้งแต่หน่วยงานรัฐบาลนะคะไปจนถึงพ่อค้าแม่ขายนะคะซึ่งพูดง่ายๆในเมียนมา
อืม
Facebook ก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะตอนนี้ก็มีคนใช้แล้วประมาณ
อืม
22.3 ล้านคนหรือประมาณ 40% ของประชากรในประเทศนะคะ แล้วก็มาถึงคำถามที่ว่าทำไม Facebook ถึงเพิ่งมาแบนเพจเกี่ยวกับกองทัพเมียนมาในเวลานี้นะคะ ตามรายงานข่าวก็มีบอกว่า Facebook ได้ออกแถลงการณ์นะคะแล้วบอกว่าตั้งแต่เหตุการณ์
อืม
รัฐประหารในวันที่1เนี่ย ก็มีการใช้ความรุนแรงโดยกองทัพเมียนมาแล้วก็ส่งผลให้เกิดการเสียชีวิตนะคะทำให้ Facebook ต้องออกกฎห้ามนี้ขึ้นมาเพราะเชื่อว่ายิ่งปล่อยให้กองทัพเมียนมาเนี่ยควบคุมหรือใช้เนื้อหาใน Facebook มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งการแบนครั้งนี้เนี่ยก็ครอบคลุมไปถึงกองทัพเรือนะคะกองทัพอากาศกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงที่ดูแลเรื่องการชายแดนนะคะแล้วการแบนครั้งนี้จะมีผลอะไรนะคะก็คือการที่ไม่สามารถ
อืม
มีเพจบน Facebook ได้เนี่ยนะคะก็จะทำให้กองทัพเมียนมาเนี่ยขาดพื้นที่นะคะในการสื่อสารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศซึ่งในเรื่องนี้นะคะผู้อำนวยการขององค์กร
อืม
Burma Campaign UK นะคะกล่าวในแถลงการว่าการแบน Facebook เนี่ยค่ะส่งผลในทางจิตวิทยานะคะต่อกองทัพเพราะว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยได้ใช้ทรัพยากรจำนวนมากนะคะในการใช้ Facebook เพื่อเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อนะคะใช้เพื่อเชื้อเชิญคนให้มาเกณฑ์ทหารนะคะแล้วก็ยังใช้ระดมทุนอีกด้วย
อืม
Facebook ก็บอกนะคะว่าคิดว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยน่าจะหาทางกลับมาใช้ Facebook อีกนะคะซึ่งบริษัทเองก็จะพยายามสอดส่องเพื่อบังคับใช้กฎนี้ในอนาคตแต่ว่าก็อาจจะทั่วถึงไม่ทั่วถึงนั้นเราก็ยังต้องติดตามดูกันค่ะ
อืม ครับขอบคุณมากครับคุณวรางคณาไว้มาดูเพื่อนบ้านเรานิดนึงนะครับมีข่าวว่าลาวมีการออกกฎใหม่เพื่อจะควบคุมการจัดการเขื่อนเพื่อป้องกันปัญหาบางอย่างใช่ไหมครับคุณนิติการ
ค่ะเรื่องนี้เป็นรายงานของรอยเตอร์นะคะก็ระบุว่าทางการลาวนั้นออกคำสั่งจัดการเขื่อนพลังน้ำเพื่อที่จะลดปัญหา2ประเด็นคือการขาดแคลนน้ำและปัญหาน้ำท่วมนะคะในขณะที่ก็ยังมีข้อถกเถียงกันค่ะว่าเขื่อนเหล่านี้แหละที่ส่งผลกระทบต่อแม่น้ำโขงนะคะ
อืม
สื่อหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทมส์นะคะระบุว่ารายงานคำสั่งนี้จะมีผลบังคับใช้ในวันที่4มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะโดยกำหนดให้บริษัทที่จัดการเขื่อนทุกเจ้าจะต้องแจ้งกับทางการลาวว่ามีสถานการณ์น้ำที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรอยู่ในระดับที่สูงเกินไปหรือว่าอยู่ในระดับต่ำถึงขั้นวิกฤตนะคะโดยทางหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ก็ระบุว่าการจัดการทรัพยากรน้ำและแม่น้ำอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะแหล่งน้ำที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญขณะที่ทางการลาวก็ตั้งเป้าจะสร้างเขื่อนกันมากขึ้นนะคะเพื่อจะเป็นผู้ส่งออกกระแสไฟฟ้ากระแสหลักนะคะโดยกระทรวงพลังงานและกระทรวงการต่างประเทศของเรายังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้แต่ทางองค์กรติดตามการก่อสร้างสาธารณูปโภคในลาวเนี่ยระบุว่าการพัฒนาแหล่งผลิตไฟฟ้าพลังน้ำเป็นแผนการของลาวที่จะส่งออกไฟฟ้า
อืม อื ม
20,000 เมกะวัตต์ไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะภายในปีคริสตศักราช 2030 แล้วก็จะสร้างเขื่อนอีกอย่างน้อย 50 แห่งนะคะในช่วงระยะ
อืม
15 ปีที่ผ่านมาและเฉพาะปี 2018 ที่ผ่านมานี้นะคะลาวสร้างเขื่อนใหม่ไปแล้วอย่างน้อย 14 แห่งบนแม่น้ำโขงค่ะ
ครับก็น่ากังวลเหมือนกันปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมมาไม่เหมือนกันแต่ก็เดือดร้อนพอกันนะครับโอเคปิดท้ายวันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะฟังแล้วสบายใจดีขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่รักแมวซึ่งคุณวรางคณาเป็นหนึ่งในนั้นมีเรื่องดีอะไรมาเล่าให้ฟังเหรอครับ
ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องการหวนกลับมาเจอกันนะคะของน้องแมวที่หายไป จากเจ้าของ 15 ปีนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมา
อืม
เจอกันอีกครั้งหลังจากที่เวลาผ่านไปถึง 15 ปีเนี่ยนะคะก็คือจากการรายงานข่าวของ The Associated Press นะคะก็ปรากฏว่านายชาลส์นะคะเขาก็ไม่ได้ให้นามสกุลนะคะ
อืม
เป็นชาวเมืองรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะเขาก็ได้รับโทรศัพท์นะคะจากสองสายด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือจากหน่วยงานดูแลให้ความช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงนะคะอีกอันนึง
อืม อืม
อีกสายหนึ่งก็เนี่ยก็คือมาจากบริษัทที่ผลิตไมโครชิปนะคะที่ใช้ฝังลงไปในตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่าน
อืมครับ
อืม
มาว่า สองหน่วยงานเนี่ยนะคะพบเจอแมวที่ชาลส์เนี่ยค่ะทำหายไปหรือว่าหายไปจากบ้านของชาลส์เนี่ยค่ะเมื่อ 15 ปีที่แล้วซึ่งตอนแรกเขาฟังเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะว่าแบบมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเวลาเนี่ยผ่านไปนาน
อืม ครับ
15 ปีแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นโอกาสที่1ในล้านเลยนะคะที่จะเกิดอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นแต่เขาก็คิดว่าข้อมูลในไมโครชิปซึ่งมันจะมีข้อมูลของสัตว์เลี้ยงอยู่ใช่ไหมคะเขาก็คิดว่าข้อมูลตัวนี้ไม่น่าจะหลอกลวงเขาแน่นอนซึ่งเขาก็เลยไปเจอนะคะก็ไปพบกับแมวตัวหนึ่งซึ่งเป็นแมวแท็บบี้นะคะก็คือแมวที่มีลวดลายตามตัวนะคะ
อืม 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 อืม
ตาลแล้วคือพอเขาอุ้มแมวตัวนั้นขึ้นมาเนี่ยแมวตัวนั้นก็เริ่มส่งเสียงเพอนะคะหรือว่าส่งเสียง
อืม
ที่แสดงถึงความพอใจนะคะแล้วเขาก็ถึงขนาด
อืม
อืม
ปล่อยโฮออกมาเลยว่า
อ๋อ
ตัวนี้แหละก็คือแบรนดี้แมวของเขาที่เขา
โอ
อืม
้
15 ปีก่อนซึ่งแบรนดี้นี่เป็นแมวที่ชาลส์รับมาเลี้ยงตอนแบรนดี้อายุเพียง2 เดือนเองนะคะเป็นลูกแมวตัวเล็กๆเองแล้วก็ ช่วงที่หายไปเนี่ยชาลส์เขาก็ขับรถออกตามหานะคะติดป้ายประกาศติดต่อทุกศูนย์ ช่วยเหลือสัตว์ทุกประการนะคะแต่ก็ไม่เจอนะคะแล้วเขาก็เลยคิดก็ทำใจนะคะคิดว่าอาจจะเสียชีวิตแล้วโดนรถชนหรือว่าอาจจะโดนสัตว์ป่าคาบไปแต่เขาก็หวังลึกๆกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วแบรนดี้อาจจะมีชีวิตอยู่อาจจะมีคนอื่นเก็บไปเลี้ยงนะคะซึ่งเขาก็ดีใจมากที่ได้มาเจอแมวครั้งนี้แล้วเขาก็บอกว่าแบรนดี้เนี่ยนะคะ
อืมอืม อืม
น้ำหนักตัวเนี่ย ลดลงมากผอมมากนะคะคือน้ำหนักตัวเนี่ยเท่ากับตอนที่เก็บมาเลี้ยงตอนเป็นลูกแมวเลยแต่ว่า
อืม อา
เพราะว่าน่าจะเกิดจากการขาดสารอาหารนะคะน่าจะแบบ ไปตกทุกข์ได้ยากอยู่กลางถนนเป็นเวลานานหลายปีใช่ไหมคะแล้วก็เล็บของน้องเนี่ยก็ยาวนะคะยาวจนแบบงุ้มเข้ามาเลยนะคะแต่
อืม ครับ
โอ
ว่า
อืม้
สุดท้ายแล้วชาลส์เขาก็ดีใจก็คิดว่าก็ต้องเอากลับไปดูแลนะคะแล้วก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยแมวเขาเองไม่มีเรี่ยวแรงนะคะแต่คิดว่าเขาก็แมวเนี่ยก็น่าจะมีความพึงพอใจพอสมควรเพราะว่าส่งเสียงเพอออกมาบ่อยมากนะคะแล้วก็เขาก็มองว่าจะพยายามดูแลแมวตัวนี้ให้กลับมาดีขึ้นอาจจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับก็ฟังแล้วก็ชื่นใจแทนเจ้าของนะครับสงสัยแมวอายุยืนขนาดเลย15ปียังอยู่ได้อีก
ก็จากน้องแมวแบรนดี้ก็กลายเป็นป้าแมว
ก็
อืม
นั่นน่ะสิก็ยินดีกับเจ้าของด้วยแล้วกันนะครับทั้งคู่ได้พบกันสักทีหนึ่งโอเคครับเราหมดเวลาในวันนี้แล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เว็บไซต์ของเรา
<laughs>
www.voathai.com หรือทาง Facebook Instagram และ YouTube VOA Thai ครับวันนี้ผมนพรัตน์คุณรัตพลคุณวรังคณาและคุณนิติการต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ